ฝรั่งน้อยจะคลานแล้ว ลิเดียเผยภาพความน่ารักน้องดีออนกำลังนอนคว่ำชันคอ ฉายแววหล่อตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ยสำหรับน้องดีออน ลูกชายคนเล็กของคุณแม่ลิเดียสรันรัตน์กับคุณพ่อแมทธิวดีน และยังเป็นน้องชายของพี่ๆอย่าง น้องดีแลนและน้องเดมี่อีกด้วย ตอนนี้อายุ 3 เดือนกว่าๆแล้วทำเอาพี่ป้าน้าอาหลายคนหลงรักกันไม่ไหว ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณแม่ลิเดีย ก็ได้ออกมาเผยคลิปน่ารักน่ารักของลูกชายคนเล็ก น้องดีออนในวัย 3 เดือน ที่กำลังนอนคว่ำชันคอ พร้อมระบุแคปชั่นว่า 3 months 22 days old ท่ามกลางพี่ๆแฟนคลับ ต่างแสดงความคิดเห็นว่าน้องดีออนน่ารักมาก หนอนน้อยกระดึบกระดึบ บอกเลยว่าเดินตามรอยคุณพ่อคุณแม่ เข้าวงการบันเทิงได้ง่ายๆเลยล่ะค่ะ รอติดตามผลงานของน้องดีออนกันนะคะ
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here.